แอนเดียดเอ้ยเข้าบ้านเถอะไปใส่แอนเดียดเข้าบ้านแม่ มาก็ได้ก็จะแม่นเฮากูเนาะกูก็เต้นซื่อๆดอกเนาะ
ใจจังหวะ
ถ้าเต้นเอิ้นหมอหนึ่งค่ะเอิ้นผัวใส่หมอหนึ่งแอนเดียดเอ้ย
บอกเมนูหน่อยครับมื้อนี้
ฮะ
บอกเมนูแน่
โอ้สวัสดีค่ะ <laughs> ก่อนอื่นก็ต้องโซ่ผ้าไหมก่อนเด้อค่ะ
อืม
คุณผ้าไหมงามเด้อพี่น้อง มื้อนี้ขอแปลงตัวเป็นแอนออเรดีในเด้อค่ะบอยซิลิไซบ่อยู่มื้อนี้เมนูอาหารซุปหน่อไม้ ใส่อีหยังก็บ่บอก ซุปหน่อไม้สไตล์แม่ยายนี แบบนี้เนาะค่ะเนาะ ซุปหน่อไม้สไตล์แม่ยายนี แบมบูสลัดผัก ก็ประมาณ ซุปหน่อไม้ส้มสไตล์ยายนีปอบสวีเดนจริงๆซุปหน่อไม้ส้มผู้ใดก็เฮ็ดกินเป็นหมดนั่นล่ะพี่น้องแต่มาเตือนความแซ่บบ้านเฮา อยู่ต่างประเทศ ก็กินได้อยู่ซอกใดก็กินได้ซุปหน่อไม้น่ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นแม่นบ่วุ่น
แม่นจ้ะ
มึงก็เว้าเนี่ยกูถามมึงบอก
กำลังล้างผักอยู่นะใส่สมาธิอยู่นะ
โอ้ยมาอีกแล้วสวัสดีค่ะ
เอิ้นเพิ่นกินน้ำแม่ยาย
โอ้ ย พี่มาพี่
เอิ้นเพิ่นมากินน้ำแม่
กินข้าวโอ้ย อันนี้ก็มีกระชายเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเพราะว่าข่อยเป็นคนที่กินกระชายกินแม่นมันทั้งขวดนี่แหละพี่น้อง ก็ยั่ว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  ยั่วยั่วยั่วมันโคเลโคเลโคเล ฝรั่งสิรู้จักบ่เนาะอันโคโลโคเลนี่นะ ข้าวคั่วหน่อยนะคะ ปลาร้ายายนี ปลาแดกปลาร้ายายนีเนี่ยแซ่บเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราก็ไปกินเบิ่งเด้อค่ะ ให้โอกาสปลาแดกยายนีได้รับใส่บริการเนี่ยเด้อค่ะ นี่ก็โจรสลัดน้อยหนึ่ง <laughs> โจรสลัดผงชูรสนะ มีเมียเป็นคนอีสานนี่ก็ย้อนมันแขนใหญ่เนาะแม่นบ่
หนักสากหลาย
มันหนักสากหนักกดโอ้ยกินอาหารอีสานนี่ ก็ย้อนเขาเจ้าซื้อกินเนาะแม่นบ่
เดี๋ยวก็ตำเดี๋ยวก็ซื้อ
ขี้ข้านตำ เนี่ย เขาเป็นอาหารที่ไม่ตกยุคตกสมัยค่ะ ส้มตำขนมจีน ลองทำดู ซุปหน่อไม้ ใส่ปลากระป๋องแต่ต้มก่อนปลากระป๋อง ใส่ปลาแดกไม่ยีนี้แสบตายคืน มากินมากินมากินสวัสดีค่ะผัก ดอกกระเจี๊ยบนี่ที่มันมียางนี่ รู้บ่วุ่นดอกกระเจี๊ยบเนี่ยกินบ่อยๆดี กินบ่อยๆดีเพราะอะไรเพราะว่า
แต่ว่าแซ่บๆเด้เวลาอันต้มแบบให้มันน่ะเนี่ยแซ่บ
ใช่
เป็นตะหวาน
อะไรที่มันเป็นยางๆ
ไฟเบอร์ชั้นดี
ไฟเบอร์สูงใช่ไหม
อืม 500 บาท
500 บาทผักจานนี้นะคะ
500จงไว้มื้ออื่น
500ทุกวันนี้ก็ได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยมาได้กินผัก ตบมือให้ข่อยในเด้อถ้าคิดว่าข่อยเฮ็ดอาหารบ่เป็นตะกินก็ได้
มาแข้งมาแข้ง
ฮะ ถ้าคิดว่าข่อยเฮ็ดอาหารบ่เป็นตะกินก็ตบมือให้ข่อยในเด้อ ชะอมนะคะ มะเขือหน่อยค่ะ โอ้ จะอะไรมากมาย แค่นี้ก็
อันนี้50 บาทแล้วนี่ครับ
อันนี้50 บาท
สตอ 50
สตอ 50 บาท
เนี่ยนะ50 บาท
ใช่ครับ
แม่นแบบแกะ
อันนี้50 บาทพะเยะค่ะ กินให้มันสมศักดิ์ศรี50 บาท แค่หน่อย นี่เหม็นกับปากไปปากมัน ปากอีฉันตั้งหาก
โอ้ย เหลือผักอะไรกันเนาะอุ้ยผักติ้วออกมาแล้ว
ผักติ้วไม่เอาลูกๆเราใส่กับแกงเห็ด
อืม
แค่นี้นะคะอร่อยค่ะไป
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปนึ่งข้าวเหนียวแป๊บหนึ่งฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้
มันร้อน
หนูนาสวีเดนเด้อค่ะไปแล้วค่ะ
มันร้อน ร้อนอยู่ค่ะ
พี่แคทเอาท่าเดิมมาซิวุ้นมา กาแฟโกโก้ล่มสร้างสาธุสิ่งที่ดีมีคุณภาพ ผู้ใดกินก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดี ขอให้ทุกคน มีแห้งขี่โผเจ้าของ โอ้ย หม่องไส้เขาดีๆ <laughs> ก็มีได้พี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะ ใส่ข้าวยังไงให้ลูกไม่อยากกลับบ้าน ปาด ลงทุนแท้เมื่อนี่แม่ตากแดดเฮ็ดคลิปหนึ่งข้าวเหนียวให้พี่น้องทางแฟนเพจเบิ่ง โอ้ยเบิ่งดูล่ะ แต่แซ่บบ่ที่นี่เด้อ เบิ่งเบิ่งวุ่น
บ่งวยเนาะ
เบิ่งยายสิบอกถ้าลูกค้าถามเด้อ
จ้า
ลูกค้าถามบอกว่ากินกาแฟกับโกโก้กับลมซ่างเนี่ยกินจังใด
จ้า
กินคู่กันสิกินตัวใดก็กินได้เมิดคู่กันได้เลยขอแต่ว่าให้กินเป็นประจำกินทุกวันกินก้อนอาหารที่เพิ่นสิกินข้าว
จ้า
เด้อวุ่นเด้อบอกเพิ่นเด้อ
ได้เลยค่ะลูกค้าถามมาหลายค่ะอีหลียาย
เมียนบ่
กินยังไงคะกินยังไงคะกินคู่ยังไงคะอย่างสิ
อายุ15 ปีก็กินได้แล้วค่ะ
แนะนำเพิ่นเอาสิยกไปยาย
ฮะยกไปใส่
อาจารย์เราได้ตอนยกไปใส่ เพิ่นมากินน้ำแดงยกไปใส่